ศูนย์ข่าว SMN News Khaoded 77 จังหวัดข่าวทั่วไทยชมได้ทั่วโลกวันนี้ไปที่พระนครศรีอยุธยา ไปชมโครงการดีๆ สู้ภัยโควิด กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ร่วมใจแบ่งปันตั้งตู้ของพ่อนำเครื่องอุปโภคบริโภคแบ่งปันประชาชนที่เดือดร้อน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า กำนันธีรวุฒิทาคพล พร้อมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลธนู คุณพานุวัฒน์หรือคุณต้อมทรัพย์สิน คุณสุธาสินีสมาธิจากบริษัท Part and Machine Precision จำกัดและคณะได้ร่วมกันนำตู้แบ่งปันชื่อตู้ของพ่อ มาตั้งบริเวณหน้าวัดสแกเพื่อนำสิ่งของมาแบ่งปันน้ำใจให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งมีส่วนร่วมจากกำนันผู้ใหญ่บ้านและอาสาสมัครในเขตพื้นที่ตำบลธนู อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยสิ่งของมีหลากหลายที่จำเป็นในการอุปโภคบริโภคในครัวเรือน เช่นน้ำดื่ม น้ำมันพืช ไข่ มาม่า ปลากระป๋อง เครื่องเทศ กะปิ น้ำพริก น้ำปลา ข้าวสาร อีกมากมายรายการ ที่พร้อมบริการประชาชน กิจกรรมในวันนี้ในพื้นที่ประชาชนให้ความสนใจได้จูงลูกจูงหลาน ปู่ย่าตายายมาใช้บริการกันจำนวนมาก นายธีรวุฒิทาคพล กำนันตำบลธนูกล่าวว่า ในฐานะเป็นผู้นำชุมชนได้ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และหน่วยงานภาคเอกชน เช่น บริษัท Part and Machine Precision จำกัด ให้ความสำคัญกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากภาวะการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้ร่วมกันติดตั้งตู้ของพ่อ เพื่อแบ่งปันกันในชุมชน ช่วยเหลือแบ่งปันซึ่งกันและกัน มีผู้มีจิตศรัทธาประชาชนมาร่วมกันจำนวนมาก เป็นความรักความสามัคคีของคนตำบลธนู เราไม่ทิ้งกัน และพร้อมจะจับมือก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันกำนันผู้ใหญ่บ้านเราพร้อมและเต็มใจที่จะให้บริการกับประชาชน และขอให้กำลังใจประชาชนทุกคนก้าวผ่านไวรัสโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน นับเป็นโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่งของท้องถิ่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แสดงให้เห็นถึงความรักความสามัคคี คนไทยไม่ทิ้งกัน นำโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รายงานโดยศูนย์ข่าว SMN News Khaoded 77 จังหวัดข่าวทั่วไทยชมได้ทั่วโลก